สวัสดีค่ะ 대박언니นะคะ 안녕하세요 여러분 대박언니입니다. วันนี้ฉันจะทำตำถาดนะคะ ฉันเตรียมมาผัดหมูผัดหมูใส่ใส่โกจูจังด้วยค่ะเผ็ดนิดหน่อยค่ะ พูดภาษาเกาหลีเรียกว่าเชยุกบกึมนะคะ แล้วก็เนื้อดิบด้วยค่ะ เนื้อดิบสั่งเร็วนะคะ เร็ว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  เร็วไปเลย ไปไปไปเนี่ยเอาเร็วเอาเร็ว อืม อืม ว้าว สวัสดีค่ะ 대박언니นะคะ 안녕하세요 여러분 대박언니입니다. วันนี้ฉันจะทำตำถาดนะคะ ฉันเตรียมมาผัดหมูผัดหมูใส่ใส่โกจูจังด้วยค่ะเผ็ดนิดหน่อยค่ะ พูดภาษาเกาหลีเรียกว่าเชยุกบกึมนะคะ แล้วก็เนื้อดิบด้วยค่ะ เนื้อดิบสั่งเร็วนะคะ เนื้อดิบนะคะ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวที่ทำมาจากแป้งนะคะ แล้วก็ มะละกอด้วยมะละกอแพงมากเลยค่ะแพงมากเลย แล้วก็ฉันมีลายลายปลาร้านะคะหนึ่งสอง สาม สี่ สี่ ห้าห้านะคะ ทุกคนจำได้ไหมคะ ฉันเคยไปที่บ้านของคุณพ่อนะคะ ฉันรู้สึกว่าโอ้ยอร่อยมากเลย ก็สั่งเร็วซื้อมาเร็วนะคะ ก็วันนี้ทำตำถาใส่ปลาร้าอันนี้นะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อุ้ย <laughs> ผมใหญ่ จ้าจาน โอเค ลืมไปนะคะ วันนี้ก็ ใส่พริกเยอะมากเลยค่ะเยอะมากเลย หนึ่ง สอง สาม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ตัวนะคะ ดังมากเลย <laughs> มีถนนนะคะ อยู่ไกลมีถนน มีรถเยอะมาก และมีคนเยอะมาก ก็ขอโทษนะคะ วันนี้ วันนี้ วันเกิดของคุณแม่นะคะ ก็ฉันกินทำทัด ล้างหน้ามามาครอบครัว น้องน้องสาวและแม่พ่อป้า <laughs> ด้วยนะคะ จ้า อุ้ย อุ้ยตำยังมาก <laughs> ตามยังมังเลยตามยังมังเลย เย้ แล้วก็ อุ้ย อุ้ยเผ็ด <coughs> แบบนี้ค่ะ โอ้ <laughs> มีเยอะมากใช่ไหมคะ แล้วก็อืม น้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่น้ำปลา น้ำปลา แล้วก็ อันนี้น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาว อุ้ย อุ้ยตกใจ น้ำมะนาวเยอะๆก็อร่อยขึ้น แล้วก็ใส่ปลาร้านะคะ ปลาร้า โอ้ยสีสวยมาก โอ้ยสีสวยมาก แล้วก็อันนี้ palm sugar นะคะ palm sugar น้ำมัน อะไรลืม <laughs> ใส่เยอะๆก็อร่อยมากเลย ฉันชอบมากเลยค่ะ ใส่เยอะๆนะคะ เยอะๆเยอะ เยอะๆ โอ้ยหอมมากหอมมากจริงๆนะคะโอ้จริงๆหอมมากเลยค่ะหอมมากเลย ใส่ มะเขือเทศด้วยค่ะ ใส่มะเขือเทศด้วย ฉันคิดว่าทำตำอ๋อส้มตำต้องมีมะเขือเทศเล อ๋อมะเขือเทศเลอ่ะ มะขาม <laughs> อุ้ย ลืมเร็วนะคะ ไม่ใส่มะขามนะคะ อุ้ยมะขามต้องมี ฉันคิดว่าทำตำ ส้มตำต้องมี ต้องใส่มะขามนะคะใช่ไหมคะ ฉันคิดว่ามะขามใส่เยอะๆก็อร่อยมากขึ้นเลยค่ะ มะขามมะขามเปรี้ยวใช่ไหมคะมะขาม เออชื่ออะไร มะขามเออไม่ไม่เขียนภาษาไทย <laughs> มาจากไหนอะ <coughs> อุ้ยสีสวยมาก สีสวยจริงๆนะคะ ชิมนะคะ ชิมนะคะ อืมอืม อร่อย อร่อยอร่อย ใส่มะละกอ หมดทั้งหมดใส่ทั้งหมดเลย เย้ อุ้ยตำยังมั่งเลย ใส่ใส่มะละกอเยอะมาก โอ้ไม่ได้ตามไม่ได้ เย้ ยากมากเลย อยากจังเลยโอ้뭐야 이거 어려워เย้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ decoration ด้วยกันนะคะเป็นหนึ่งนะคะ โอเค decoration ด้วยนะคะ หิวมั่งเลยหิวมั่งเลย หิวมากเลย หิวมากเลยค่ะ หิวมากเลย โอเค กินด้วยกันไหมคะ น่ากินจังเลย น่ากินจังเลย จริงๆ น่ากินจังเลยค่ะ อืม อืม อร่อย อืม อืม ว้าจริงๆฟูเลยอร่อยมาก อืม อืม 와, 진짜 맛있다. 제육볶음และส้มตำด้วย อร่อยมากเลยค่ะ อืม ว้าว อืม อืม อันนี้พูดภาษาเกาหลีเรียกว่าโบวี อืมพวกที่เรากินกินเนื้อกับ ด้วยค่ะ อร่อยมาก น่าจิ้มนะคะ อืม อืมไม่ต้องอร่อย อืมรสชาติหวาน อืมหวานหวานแต่อร่อยมากค่ะ อืม อืม แล้วก็ส้มตำแบบนี้ค่ะ <laughs> จริงๆอร่อยมากเลย อืมอืมอืม อืม ว้าว อืม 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 ว้าว อืม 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 맛있어. 음, 음. 와, 진짜 맛있어. 음. น่าจะอร่อยมาก อืม ว้าว สุดยอด อืม อะไร อืม ว้าว ว้าว อร่อยมาก อืม อันนี้อร่อยมากจริงๆนะคะ ปลาร้านี่อร่อยมาก โอ้ยแซ่บมาก อืม อืม กุ้งและส้มตำอร่อยมาก ทุกคนรู้รู้จักไหมคะ อร่อยมาก อืม อืม 어떡하지?
<laughs> ต้องกินแบบนี้นะคะต้องกินด้วยกันจริงๆรู้จักไหมคะกินเบียร์ด้วยอร่อยมากขึ้นเลยอือช้อนแก้ว 우, 나디. 음. 와, 진짜 맛있다. 아, 얼마나? 와, 미쳤어, 미쳤어. 음, 음. 콧물. มาม่านะคะมาม่า ฉันอยู่ๆก็อิ่มค่ะจำได้ไหมคะเคยกินอ๋อส้มตำด้วยและกินมาม่ากับส้มตำรู้สึกว่าอุ้ยอร่อยมากเลยก็อยู่ๆก็เอามานะคะ <laughs> ตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นมากเลยอืมไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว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 ไปเลยไปเลยไปเลยเอาเร็วเอาเร็วอืมยังอืมอืมใส่ใส่อืมอืมอร่อยรอไม่ได้อืม อร่อย อืม อืมเดี๋ยวใส่เยอะก็ได้ค่ะอืม อืม อืม ว้าว 아, 좋다. <laughs> 오, 와우. 오. 음. 어. 와, 대박. 와우. 와. 음.
맛있어. 음. 와. ถ้าฉันคิดว่าใส่ส้มตำด้วยก็น้ำแผดๆแรกอร่อยมากเลยค่ะ โอ้อืมอืมอ่ะทุกคนจำได้ไหมคะคอยฉันคำถามว่าฉันอยากตั้งชื่อเล่นให้สมาชิกช่องของฉันช่วยอดอดให้ด้วยนะคะว่าอันไหนดีขอบคุณค่ะที่สองที่หนึ่งส้มตำและที่สองส้มโอและที่สามมะละกอนะคะ <laughs> แต่สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าส้มโอดีค่ะดีกว่าค่ะดีมากเลย <laughs> ที่สองอ๋อสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ส้มตำแล้วก็สุดท้ายสิบสองเปอร์เซ็นต์มะละกอนะคะก็เลยตั้งแต่วันนี้ทุกคนส้มโอ <laughs> เพราะว่าฉันอ๋อมีชื่อไทยว่าส้มโอด้วยค่ะก็เวลาฉันทำวิดีโออ๋อเวลาทักทายสวัสดีค่ะเทพกเองนะคะไม่ใช่ค่ะสวัสดีส้มโอนะคะ <laughs> โอเคไหมคะโอ้ยส้มโอขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเควันนี้ก็ได้ทั้งของอร่อยอีกแล้วนะคะแล้วจากกันคลิปนี้นะคะส้มโออันยอง